สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน AutoThailand ก็อยู่กันที่โชว์รูม Mazda หาดใหญ่นะครับ เรามาร่วมกิจกรรมทดลองขับ CX-8 รุ่นใหม่ล่าสุดกันนะครับ ครับสำหรับเจ้า CX-8 คันนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมการปรับเปลี่ยนนะครับ เรียกว่าอาจจะไม่เยอะมากมายนะครับ แต่มีความโดดเด่นเฉพาะตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นท็อปของเบนซินนะครับ ซึ่งความโดดเด่นของเขาจะอยู่ที่ตัวเบาะนะครับ จะเป็นเบาะที่สามารถเดินผ่านตรงกลางได้นะครับ ก็คือเป็น Captain Seat นะครับ แบบ walk-through นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันกับ Mazda CX-8 นะครับ วันนี้เราเดินทางมากันถึงหาดใหญ่นะครับ ตอนนี้เรากำลังขับมาที่ปัตตานีนะครับ คันเรานี่ก็จะเป็นตัวเรียกว่าตัวท็อปของรุ่นเบนซินนะครับ เป็นเบาะแบบ Captain Seat ที่สามารถเดินผ่านช่องกลางได้นะครับ เรามากัน สี่ คนนะครับ สี่ คน บางคันเขาจะแค่ สาม แต่ลึกๆแล้วผมก็อยากให้นั่งหลายๆคนนะ เพราะว่ารถอย่างเงี้ยถ้าเรานั่งแค่สองคนหรืออะไรเงี้ยมันรถมันจะเบาเกินไปแล้วเราจะไม่ได้ feeling ที่แท้จริงของรถแบบหกที่นั่งอย่างนี้นะครับ ก็ขับมาก็สำหรับผมนะผมว่าเป็นรถที่ขับสนุกขับดีเลยนุ่มนวลดีนะครับ กับเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าแรงม้านะครับ เป็นเครื่องเบนซินนะ ตัวนี้เป็นตัวเบนซินตัวท็อปนะครับ ก็จะได้เบาะแบบที่บอกไปแล้ว ซึ่งเบาะของเขาอาจจะมี สาม รูปแบบนะครับ เป็นเบาะเจ็ดที่นั่งในรุ่นล่างนะครับ แล้วก็เบาะแบบ Captain Seat แบบที่เดินผ่ากลางได้เนี่ย จะเป็นรุ่นกลาง แล้วตัวท็อปจะเป็นเฉพาะของรุ่นดีเซลนะครับ ก็ตอนนี้นั่งมาเนี่ยต้องถามน้องข้างหลังครับ นั่งแถวสองมาเป็นไงบ้างครับบอลครับ
หลับครับ
อ่าฮะสบายมากคือนุ่มมากนะผมว่าสำหรับผมผมว่านุ่มนะ
ข้างหน้าก็จะหลับเหมือนกัน
อ่า
ใช่
ได้นะครับ เพราะว่าเส้นทางเขาจะเป็นเส้นทางตรงๆนะไม่มีขึ้นเขาอะไรอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งต้องบอกตรงว่าเส้นทางนี้ เราทั้งคันนี้เพิ่งเคยมากันนะปัตตานีเนี่ย
ใช่ใช่
ผมว่าไม่ไม่ไม่ได้เป็นสถานที่ที่ใครจะมาง่าย ๆ หรือจะมี group test ที่มาอย่างนี้นะไม่ค่อยมีนะครับ ก็ถือว่าเป็นกรุ๊ปที่แบบว่าโอเคเลยกับเส้นทางแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวพี่วิทิตเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่าว่าคันนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างจากรุ่นเดิมอะเนาะ
ก็คันนี้นะครับก็มีภายนอกนะภายนอกที่เขาเปลี่ยนมาชัดๆเลยคือกระจังหน้า
ดีไหม เออ อืม
อ่าที่เปลี่ยนมาใหม่นะครับ ด้านข้างนะครับอ่าไม่ไม่ตัวธรรมดา
แล้วก็คันนี้คันนี้ก็เป็นสีใหม่ด้วย
ใช่แล้ว
เออ
ที่มาวันนี้จะสีใหม่เกือบทั้งหมดเลยนะครับ
สีใหม่
เป็นสีใหม่มีสองสีนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ส่วนมาภายใน
เอ๊ะ อืม
ภายใน การออกแบบหลักก็ยังคล้ายๆเดิม ตัวนี้ก็จะเพิ่ม option เช่นเนี่ย wireless charge นะครับ
ครับ
ก็สามารถใช้งานได้ ที่เรียกว่าโทรศัพท์ขนาดใหญ่ก็น่าจะได้นะ ผมว่าเนี่ยช่องมันยังว่างอยู่
ใช่ช่องช่องกว้างอยู่ครับ
ใช่ แล้วก็มีการตกแต่งบางอย่างที่ที่เปลี่ยนไปเล็กๆน้อยๆอ่าเพราะว่านี่คือ
อ่า วัสดุ trim พวกเนี้ยจะเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยน
ผู้ใช้งานตัวจริงอ่า
เจ้าของรถครับผม
ครับ
ก็คือเราก็เลยเออได้เปรียบคันอื่น เพราะว่าคันอื่นก็แค่เป็นเหมือนเรา
อ่า
อ่า
ได้ไปไปใช้แบบฉาบฉวย
อ่าจะลองใช้
แต่นี่เขาใช้ใช้มานานแล้วนะครับอ่า
ใช่ครับ
ยังรอทะเบียนอยู่แต่ได้รุ่นใหม่ไปแล้ว
เดี๋ยวผมว่าเนี่ยผมจะซื้อกระจังหน้าไปแล้วผมก็ไปเปลี่ยนมันจะเป็นรุ่นใหม่แล้ว
เอ้าได้ไงคุณต้องซื้อ
ซื้อใหม่
ซื้อใหม่เลยสิครับคุณ
ซื้อใหม่เลยเหรอครับ
เออ
ซื้อเพิ่มอีกค่ะ
ได้ครับแล้วก็อีกอย่างที่เพิ่มมานะก็คือเนี่ยคันนี้เขาก็ให้ Apple CarPlay มาแล้วด้วย
อ่า
ให้มาเลยนะ
อ๋อ
รุ่นก่อนไม่มี
รุ่นก่อนไม่มีแล้วก็ไอ้เบาะที่พี่วิทิตบอกเมื่อกี้คืออันนี้ก็คือเบาะแบบใหม่นะ
ครับ อ่า
ที่เป็น
อ่าอ่า
Captain Seat แบบ walk through สามารถเดินทะลุ
ใช่ เดิน
เดินทะลุ
ไปด้านหลัง
ทะลุได้
ตรงกลางได้
ได้
เหมาะกับแนวครอบครัวนะ แบบไปมีเด็กเล็กหรือไม่ไม่ต้องมีเด็กก็ได้ผมว่าเวลาขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ ใช่มัน
อันนี้น่าจะสะดวกกว่า
มันสะดวกแล้วก็ไอตัวท็อปเนี่ย
ใช่
ไอตัวท็อปไอตัว Captain Seat ตัวเนี้ยมีการพับแบบไฟฟ้าได้ด้วยนะแถวสองสำหรับ
อ่า ใช่ใช่
ใช่
รุ่นใหม่
แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะ
นะครับ
แต่ข้อเสีย
ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่
ข้อเสียของตัวท็อปอะผมว่ามันตัวตัวคอนโซลตรงกลางอะมันไม่สามารถเดินผ่านได้ใช่
มันเกะกะมันเกะกะหลายคนบอกมันเกะกะ
อ่า
แต่ดูแล้วเขาจะเน้นเน้นนั่งจริงๆนะ เน้นแบบแบบพรีเมียมอ่ะ
จริงเน้นนั่งไม่เน้นนอน
อ่า เน้นนั่ง
อ่า
เพราะว่าเขาก็เลยออกแบบมาในสไตล์นั้น แล้วก็รู้สึกว่าเบาะเบาะจะพับราบไม่ได้ด้วยนะ
ครับ ครับผม
อ่า เพราะว่าเป็นเป็นไฟฟ้าหลังก็แค่เน้นการนั่งการเข้าออกที่สะดวกสบาย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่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 
แต่ ใช่ อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบเนี่ย
นี่ มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
เปิดรับแสงหน่อยครับ ตอนนี้ก็เที่ยงพอดีนะครับ
รับแสง ก็ฝนตกก็รับฝน
อากาศกำลังดี ใช่ครับ ก็คือเพิ่มตัวนี้ขึ้นมาในรุ่นนี้นะครับ
อ่า หลักๆแล้วก็รวมไปถึงเครื่องเสียงที่เป็นลำโพง Bose ให้ตั้งแต่ตัวตัวเอส
ใช่ใช่ครับ
พี เนาะ
เขาเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ใช่
โบเซ่
โบเซ่อ่าเออ
อ๋อโบเซ่นะครับผม
คุณภาพเสียงถือว่าโอเคเลย
คุณภาพเสียงเมื่อกี้ลองฟังกันแล้วเชื่อมผ่าน
ใช่
Apple CarPlay แล้วเราก็เปิดเพลงกันฟังดูก็
ได้ ครับ
อาจจะเป็นเพลงเย็นๆแต่ว่าเบสก็ตึ๊บตับอยู่เราก็สามารถเข้าไปแบบ
เย็นเย็นเย็นจริงครับเย็นจนผมหลับเลยครับผม
เย็นก็เพราะเย็นเพราะอะไรเพราะแอร์มันมีแอร์สองแถว
โอ้มีแอร์หลัง
อ๋อ
อ่ามันก็เลยเย็นแล้วสามารถปรับอุณหภูมิได้แบบรายโซนเลยก็คือปรับได้ทั้งสามสามโซนเลย
อ่าใช่ใช่ ใช่ ข้างหน้าข้างหน้านี่ซ้ายขวาข้างหลังก็ได้อีก
ข้างหน้าซ้ายขวาข้างหลังก็สามารถปรับได้
แต่แต่ก็มีข้อข้อที่ผมคิดว่าน่า น่าจะเพิ่มเติมเข้าไปก็คือข้างหลังนะแถว
น่าจะปรับปรุง
อ่า
สามเลย
อ่า
อ่า
คือเขาจะรู้สึกเขาจะบอกเขาจะมีตรงปักมาที่พื้นนะ ผมว่าจริงๆอ่ะน่าจะมาที่หลังคาหรือมาที่ข้างๆอ่ะผมว่าน่าจะ work กว่า เวลาใช้งาน เพราะว่า
อ๋อ
ในในในการใช้งานผมว่ามันมากับพื้นมันแปลกๆนะมันต้องผ่านขาแล้วขึ้นมาผมว่านะ
อ่าอ่าจริงจริงจริง ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้างหลังเตะเปิดได้แล้วนะ
อืม
อ่า
ใช่ใช่ก็เพิ่ม
อ่า
เดี๋ยว
เวลาเราถือของถือของมา
เก่า
ใช่ใช่ใช่ไม่ต้องไปติดเพิ่มข้างนอกแล้วเขาติดมาให้เลย
ก็ช่วยได้ อ่า
แล้วก่อนหน้านี้ไม่มีใช่ไหมคะ
นะครับ ไม่มีครับที่ใช้อยู่นี่ไม่มีเลยครับ
อ่า เพราะว่าใช้รุ่นรุ่น S เนาะรุ่น
พี่ต้อง
S ใช้อยู่
ใช่ใช้รุ่น S
ซื้อเพิ่มเลยล่ะค่ะ
อ่า
แต่เขาบอกว่ารุ่นรุ่น S ตอนนี้ก็มีมาให้เยอะขึ้นเหมือนกันครับผมนะครับ
อืม แล้วหน้าปัดก็ไม่เหมือนด้วยนะรู้สึกใช่ไหมรุ่น S ที่ใช้อยู่ตัวใหม่ตัวนี้ก็คือตัวนี้แต่ตัวว่าตัว
ใช่ใช่ใช่
S S P นะ
หน้าปัดอันนี้จะมีจะมีดิจิตอลตรงกลางก็
อ่า
สามารถเปลี่ยนไปดูหน้าจอ info ได้
ใช่ ดูข้อมูลการใช้งานเพียบ
นะครับแล้วก็แสดงภาพของระบบ
นะครับ
Active Sense ได้อีก
อ่า
นะครับ แล้วก็
และที่สำคัญรุ่นนี้ที่เขาบอกมาก็คือเป็น
ครับ
Stop and Go
ใช่เออเป็น Stop and Go แล้วเมื่อกี้ลองเนาะ
เป็น Cruise Control อ่า ใช่ครับสามารถจับคันหน้าได้
คือ หยุดหยุดนิ่งได้เลย
ใช่ครับ
คันหน้าออกเราก็กด
ใช่
ปุ่มรีซูมมันก็จะเร่งออกไปนะครับ
คือสะดวกสบายเดินทางไกลนี่สบายนะครับ
แต่เสียอย่างเดียวมันไม่มีเตือนนะเวลาคันหน้าออกจริงๆมัน
ใช่ใช่ครับสมมติสมมติเราจอดนานๆนี้นะอ่าจอดนานๆแล้วรถคันหน้าเคลื่อนที่ไปอ่ะ
มันน่าจะมี ครับ
ถ้าเราพลั้งเผลอหรือเพลินไปหน่อยเรา
ใช่ใช่ใช่
เราก็จะไม่มีสัญญาณแจ้งเตือน
ถ้าถ้าอย่างอีกค่ายหนึ่งเขาจะมีระบบเตือนเวลารถคันหน้าออกตัวเราก็จะได้รู้
ใช่ รุ่นใหม่ๆบางค่ายจะมีจะมีเสียงเตือนมีข้อความขึ้นมาว่ารถคันหน้าเคลื่อนที่ไปแล้ว
อ่า ครับ
ให้เรากดคันเร่งตามไปหรือกดรีซูมไป
ใช่ แล้วก็ที่น่าเสียดายอีกอย่างก็คือ หน้าจอตัวเนี้ยยังไม่เป็นเวอร์ชั่นที่เป็นแบบ Mazda สาม
อ่า
เนาะจอยาวๆ wide screen นะยังใช้จอเดิม
ครับ ใช่
เพียงแต่ว่าเพิ่มตัว Apple CarPlay มาให้
ก็อาจจะเป็นสไตล์การออกแบบของรถ
นะครับ อ่า
แนวเดินทางแนวครอบครัวไม่ได้เน้นความทันสมัยหรืออะไรมากมายเท่ากับรุ่นที่มันแบบมาตรฐานสามนะครับ
ใช่ใช่ ก็ถือว่าคุ้มเรื่องราคาเป็นไงบ้างครับ เอ วี
ราคา ราคาก็ถือว่าปรับขึ้นมานิดหน่อยนะใช่ไหมครับ
อ่าก็ถือว่ากับออปชันที่เพิ่มเข้ามาก็ผมว่าก็คุ้มแหละ
ใช่
แล้วก็มันก็เป็น เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งที่ที่ราคาในท้องตลาดเนี่ยก็คือต่ำที่สุดแล้วล่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะไม่งั้นเราต้องข้ามเป็นรถยุโรปเลย
เรียกว่าเป็น เรียกว่าเป็นรุ่นเดียวดีกว่าไม่มีคู่แข่ง
อ่า
รถไซส์เนี้ยที่เป็นอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่
อย่าอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับ พี พี วี
ใช่ใช่ใช่ไม่เหมือนกันครับไม่เหมือนกัน
นะครับเพราะว่า ไม่เหมือนกันเลย เรื่องสมรรถนะการนั่งความนุ่ม
ใช่
ความสุขสบาย รูปทรงอ่ะอาจจะเหมือนส่วนใหญ่ ผมว่าคนคนคนที่ใช้รถอ่า
อ่าคนดูบางคนบางท่านอาจจะดูไม่ออก
จะอาจจะมองว่ามันเป็นรถคล้ายๆ
นะครับ
เอส ยู วี เป็นแนวเดียวกันก็คือจะรวมกันเป็นอันเดียวกันต้องไปลองนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้ต้องไปลอง
ได้แต่ไม่รู้เราจะได้ไปขับรุ่นท็อปบ้างเปล่าไม่มีการเปลี่ยนเนาะ
อ่าไม่มีเปลี่ยนครับไม่มีเปลี่ยน
เพราะว่าเพราะว่ารุ่นท็อปขับสี่อ่ะมันจะมีเพิ่มระบบออฟโรดมาให้ด้วย
ใช่ ใช่ใช่
อ่าชอบอยู่
แต่ถ้าถามผมนะ ถ้าผมจะซื้อ ซี เอ็กซ์ แปด นะ
ครับ
ผมคิดว่าราคาไปจะสองล้านอยู่แล้วคันนี้ผมว่ายอมเพิ่มเงินอีกหน่อยหนึ่งไปเอาตัวนั้นซึ่งแต่ตรงนั้นจะมีเฉพาะดีเซลด้วยแล้วเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ
ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็มีระบบอะไรช่วยอีกเพียบ
ใช่
เรียกว่าทำงานให้อัตโนมัติคุณไม่ต้องมายุ่งอะไรเขาเลย เวลาคุณเจอพื้นพื้นฝุ่นลื่นอะไรเงี้ย
ใช่
เขาก็จะสามารถปรับเปลี่ยนโหมดอะไรให้คุณขับขี่ได้ง่ายนะครับ
เออ ถ้าเป็นผมผมก็ซื้อรุ่นเริ่มต้นเหมือนเดิมครับเพราะว่ามีตังค์แค่นั้นครับ
อ่า
แล้วก็ได้ออปชั่นเยอะอยู่ถือว่าคุ้มนะครับ
ใช่ใช่ แต่เท่าที่พูดมาที่คุยกันมากับบอลเนี่ยรู้สึกว่าก็คือออปชันก็แทบจะเหมือนกันเลยนะมีแค่บางตัว
ครับ ใช่ใช่ใช่
ซึ่งเราต้องเข้าใจนะว่า
ใช่
ตัวตัวเริ่มต้นกับตัวท็อปเนี่ย
มันห่างกันเยอะอยู่นะล้านห้าสี่เก้าขึ้นไปถึงอ่าก็
มันห่างกันเยอะอ่า ใช่แต่ของได้มาค่อนข้างเกือบเข้ากันนะครับ
ใช่
อืม
รวมไปถึงรูปลักษณ์ภายนอกก็แทบดูไม่ออกเลย
ครับ
ก็มีไฟหน้า แอล อี ดี ให้หมดล้อไซส์สิบเก้าเหมือนกัน
อ่า ใช่
เพียงแต่ตัวท็อปเนี่ยจะมี rack roof rack หลังคามาให้แค่นั้นเอง
ใช่ เขาก็จะมีความแตกต่างในความเป็นตัวท็อปที่เราจ่ายเงินเพิ่มเข้าไป
ใช่นิดหน่อย ใช่แต่ว่าดูเผินๆดูไม่ออก
ครับ อ่า
แล้วแต่เงินในกระเป๋าแล้วแต่ความชอบนะครับ
ครับ อ่าตอนนี้เราเดินทางมาจะถึงจุดแวะพักแรกแล้ว ซึ่งก็อาจจะต้องเปลี่ยนให้น้องๆเขาลองขับดูบ้างนะครับ
อ่า ได้
ก็
เดี๋ยวผมจะไปลองนั่ นั่งแถวสามดูบ้าง
ใช่ เดี๋ยวผมก็จะไปลองดูเพราะว่าเราขับแล้ว
อะไรนะนั่งหลังคา
แถวสาม
อ๋อ
อย่างตอนนี้นะครับเราเดินทางมาเนี่ย ก็อัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเรานั่งมาสี่คนนะครับสี่คนนั่งกันมาสี่คน ขับมาเรื่อยๆเปื่อยๆก็
สิบจุดสี่กิโลลิตร
เร็วบ้างช้าบ้างครับได้ สิบจุดสี่ ก็สำหรับผมผมถือว่าก็ก็ค่อนข้าง
ค่อนข้างดีกว่าที่
ค่อนข้างดีกว่าที่คิด
ดีกว่าที่ใช้งานจริงที่เคยใช้ครับ
ใช่ ครับ แต่จริงๆนะ ถามว่าถ้าถ้าอย่างเงี้ยรถเดินทางเงี้ยอยากจะได้เยอะกว่านี้เนาะสักสิบห้านะ
อืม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 
อืมแต่มันคงก็อาจจะเป็นไปได้ยากหน่อยเพราะว่า
ได้เพราะขนาดตัวรถมันใหญ่อยู่
รถมันใหญ่ ใหญ่แล้วก็เครื่องเครื่องใหญ่นะครับเครื่อง
ครับ
สองจุดห้า
ครับ
อัตราแต่อัตราเร่งที่เราขับขับมานี่ถือว่าไม่ต้องกังวลเลยครับ ถ้าคุณนั่งนั่งเต็มนี่ผมว่าก็ไม่ใช่ปัญหา
ก็ถ้า ถ้าฟู้ดฟาสผมแนะนำตัวดีเซลนะ
อ่า
ตัวดีเซลแต่ราคามันก็จะสูงกว่า
ใช่ราคามันจะดีดขึ้นไปอีกอย่างที่บอกครับถ้างบถึงไปเลยครับ
ก็อยู่ก็อย่างที่บอกว่าใช่งบถึงก็ไปขับสนุก torque ดีมาเยอะเร่งอัตราเร่งดีแต่ว่าเบนซินก็โอเคครับปลายไหล
ใช่ ครับ
ได้ยาวๆอยู่ก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็ไปแวะตรงนี้เรามาที่ไหนที่แรกนะครับ
มัสยิด รู้สึกมามัสยิด
งั้นเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างต่อ
เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีว่าเราจะไปอยู่ตำแหน่งไหนของรถนี้นะครับ
ได้ครับแต่เราก็จะคุยกันแบบนี้ไปทั้งหมดคลิปนี้เราก็จะไป on ทั้งสี่ channel เลยนะครับ โอเค
ขอบพระคุณครับผม
เราจะได้ไม่ต้องถ่ายกันอีกนะครับขอบคุณ
โอเคคร
ขอบพระคุณครับผม
ครับ
ับ มาถึงจุดแรกที่แวะเยี่ยมชมกันนะครับ ก็คือมัสยิดกรือเซะนะครับ ที่เป็นมัสยิดเก่าแก่นะครับ อายุกว่า สองร้อย ปีในจังหวัดปัตตานีหลังจากนั้นนะครับเราก็ได้แวะไปเยี่ยมชมและไหว้กราบสักการะขอพรที่ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เดินทางกันต่อไปยังจุดหมายของวันนี้นะครับ ก็คืออำเภอเบตงครับตอนนี้ผมก็มานั่งที่ด้านหลังนะครับ แถวที่สองของ ซี เอ็กซ์ แปด นะครับ ซึ่งตัวนี้อย่างที่บอกครับเป็นแบบ
ครับ
Captain Seat ที่สามารถเดินผ่านไปได้นะครับ
นี่
ก็ถือว่าพื้นที่นั่งก็เยอะนะครับนั่งกันสบายๆนะ
ใช่เนี่ยผมนั่งไขว่ห้างยังมีพื้นที่เหลือเลย
ไขว่ห้างได้นะครับ อ่า
นะครับ
ด้านด้านนี้ก็ถึงแม้จะเป็นผู้ขับขี่ที่ต้องล็อกตำแหน่ง เราไม่สามารถไปเบียดเบียนเขาได้ ก็ถือว่ามีช่องว่างพอสมควรเลยนะครับ
แต่
ด้านบนนี้ก็เหลือเฟืออยู่แล้วนะครับ
แต่ถ้าเราเทียบกับรุ่นเดิมอะเนาะมันก็จะมีตรงนี้
ครับ ใช่
มีตรงกลางแล้วก็มีที่เท้าแขน
ตัวท็อปตัวท็อปที่เป็นอ่า ตัวท็อปที่
มีที่เท้าแขน
ใช่ ก็คือตรงนี้
แล้วก็แต่ที่วางแก้วก็จะย้ายไปอยู่ด้านล่างแทนรวมถึง
ใช่ครับ
ยู เอส บี
ใช่
นะครับ
ตรงกลางเนี่ยอยู่นี่เลยมาวางแก้วมีที่ปรับแอร์มีแอร์ตรงนี้ได้แต่
อ่า อ่ามีแอร์
ช่องสามเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีนะครับแต่ก็น่าจะไปถึงนะ
ไม่มีแอร์ อ่า
แต่ผมว่าถ้าอากาศร้อนๆแล้วรถไม่ได้ติดฟิล์มก็อาจจะมีปัญหา
ก็น่าจะร้อนอยู่
น่าจะร้อนหน่อยนะครับ
พี่ที่ลองเดินให้ดูหน่อยได้ไหมครับช่องนี้เป็นไงบ้างอ่า
น่ะเนี่ยครับ ตัวใหญ่ๆอย่างเราผู้ใหญ่นะครับก็พับนี่ขึ้น
อ่าเราก็พับขึ้นไปปั๊บ
ข้อดีของเขาผมว่านะเนี่ยมันสามารถตั้งตำแหน่งได้
ตั้ง step ได้
ใช่ ไม่ใช่ว่าเป็นงองแงงงองแงงไปเลยนะครับ
ไม่ใช่ว่า
มันก็สามารถนั่นได้นะครับ
ที่เท้าแขน
ก็ เนี่ยผมสามารถเดินไปได้
เราก็จะเดินไปเดินไปแถวหลังได้
อ่า แถวหลังได้
นะครับ
ครับ
ไม่นั่งแถวหลัง
แถวหลัง
แถวหลังเป็นไงครับกว้างแคบ
ก็
เนี่ยผมผมเหยียดสุดเลยนะ แต่ถ้าแบบอยากให้กว้างเราก็แชร์พื้นที่กัน
อ่า ใช่ คือต้องแชร์หน่อย
ก็ประมาณนี้
แต่ว่าการนั่งผมถือว่าค่อนข้างสบายนะเพราะว่าผมเคยนั่งตอนที่เขาเปิดตัวเมื่อ
อืม ครับ
รอบที่แล้ว
ครับ
นั่งขึ้นเขาเลยนะ ที่ภาคเหนือ
ครับ
ผมลงมาผมยังมีสติสัมปชัญญะครบร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่
เออจริงแสดงว่ามันนุ่มนั่งสบาย
นะครับก็ถือว่าช่วงล่างเขาโอเคอยู่นะ ใช่ ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่แถวที่สามนะครับของเจ้า CX-8 นะครับ ก็อย่างที่เห็นแล้วครับ ก็ค่อนข้างสบายนะ เพราะว่าตอนนี้แถวที่สองเขาก็
ใช่ก็เลื่อนมา
นั่งสบายๆครับก็อาจจะมีการแชร์พื้นที่ขยับ
นั่งแบบเหลือ เหลือที่นะครับ
ช่วยกันนิดหนึ่งนะครับ แต่ถือว่าตัวเบาะตัวนี้ที่เรานั่งเนี่ยมันค่อนข้างสบายกว่าที่เราเคยเจอมาในแถวที่สามของคันอื่นนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวผมลองเลื่อนให้ดู
อ่า เนี่ยฮะ
เลื่อนถอยมาอีกเนี่ย
นี่ เนี่ยขนาดถอยมาก็ยังโอเคนะติดติดแหละ
ถอยมา
แต่ว่ายังยังยังรู้สึกว่านั่งได้เพราะว่าตัวเบาะเนี่ยมันนั่งนั่งค่อนข้างสบายนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้เมื่อย แต่ถ้าปกติก็จะประมาณนี้
อ่า ครับ ก็ถือว่าสองคนอ่ะนั่งสบายๆเลย ข้างหลังเนี่ยมีที่เท้าแขนที่วางแก้ว จุดชาร์จนะครับ รวมถึงมีลำโพง แต่ที่ไม่มีคือแอร์ครับ
อ่า
แอร์ต้องหวังพึ่งกับช่องกลางมาอย่างเดียว ซึ่งก็
แอร์ต้องยิงขึ้นเพดานครับ
ใช่
ไม่ให้สะท้อนลง
ซึ่งถ้าร้อนจริงๆ ผมว่าไม่ไม่พอนะครับ อาจจะไม่พอ แต่ถ้าวิ่งกันแบบ เรื่อยๆแล้วนะครับ แล้วก็รวมถึงติดฟิล์มช่วยดีๆเนี่ยก็น่าจะเดินทางได้ไม่เป็นปัญหา
น่าจะพอเอาอยู่
โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตำแหน่งที่นั่งแถวที่สามนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นการนั่งแถวที่สามที่ค่อนข้างโอเคที่สุดในรถประเภทนี้นะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กันที่เบตงจังหวัดยะลานะครับ เรา ได้เดินทางมาลองขับเจ้า CX-8 ใหม่นะครับกันที่เบตงนะครับ โดยครั้งนี้นะครับเราก็จะได้พบกับเส้นทางทั้งทางเลียบทางขึ้นลงเขานะครับ รวมถึงชมวิวทิวทัศน์ของเบตงที่หลาย ๆ คนนะครับ ได้เห็นกันไปในภาพต่างๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมความสวยงามของธรรมชาติที่เบตงกันครับ ครับตอนนี้ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับ ที่ผมได้มาลองขับนะครับ ก็เส้นทางก็เน้นเป็นโค้งเลยครับ แทบไม่มีทางตรงนะครับ
อ่าของเยอะมากครับ
เราออกจากกำลังออกจากเบตงมั้งใช่ไหมประมาณนั้นนะครับ
ใช่ครับ เมื่อกี้เราขึ้นไปนั่นมาเนาะสะพาน
ก็ ใช่ สะพาน sky walk อัยเยอร์เวงนะครับ
อ่าไอเวง
ที่ทุกคนอยากจะมากันแต่วันนี้เรา
ใช่
ผิดพลาดไปหน่อยนะครับ เราไม่เจอหมอกนะครับ
ต้องมาเช้ากว่านี้
ต้องมาเช้ากว่านี้นะครับ เรามากันสายไปนิดนึงนะครับ ถ้ามาเจอหมอกก็จะสวยงามมากกว่านี้นะครับ
แต่ถ้าเจอหมอกเราก็จะเจอคนเยอะหน่อย
ใช่ก็เป็นไปได้นะครับ
นะครับอ่าวันนี้เราก็โล่งๆอ่า
แต่ช่วงนี้ผมว่าคนอาจจะไม่เยอะนะ ผมว่านะอ่า
ครับ
ตอนนี้เราก็เนี่ย นอกจากเราเจอทางโค้งแล้วเราก็จะเจอซิกแซกตลอดทางนะครับ
ใช่
เข้าใจกันรู้กันนะครับซิกแซกเยอะมากนะครับ ก็ถือว่าด้วยความเป็นรถ Mazda มันขับสนุกอยู่แล้วทุกรุ่นนะผมว่าพอรุ่นใหญ่มาเนี่ยมันจะมีความนุ่มนวลเพิ่มขึ้นมาสำหรับผมนะผมว่ามันนุ่มนวลเพิ่มขึ้นมาจากรุ่นเล็กๆ
ครับ
เพราะเพิ่งเอาพวกมาสด้าสองมาสด้าสามมาขับ อันนั้นเขาจะกระฉับกระเฉง
คม
คมสปอร์ตนะครับแม่นยำครับอ่าอันนี้ก็คือเหมือนตามตามสไตล์รถแหละครับเป็น ซี เอ็กซ์ แปด ก็เน้นครอบครัวอ่า
ก็จะนุ่มนวลหน่อยนั่งสบายหน่อย
เนี่ย ใช่ เนี่ยเรามีแต่โค้งครับพวงมาลัยไม่ได้อยู่ตรงนะครับ
อ่า
รวมถึงคนข้างหลังด้วยนะครับ คนข้างหลังก็อาจจะมีอาการวิงเวียน
อ่า
อ่าเพราะว่าตัวนี้มี ที วี ซี Plus นะครับ
นี่เร่งแซงก็ได้อยู่นะครับ
อ่าอย่างที่บอกครับคันเรายังโชคดีเราได้แบบเหมือนสถานการณ์ค่อนข้างนั่นหน่อยเพราะว่าเรามากันสี่คนนะครับ
อัตราเร่งแซง
แล้วก็สัมภาระอีกเต็มเลยข้างหลัง
อ่า ครับ
ครับก็พอใส่ได้นะ ผมว่าจริงๆแล้วถ้ามาจริงๆเต็มๆอ่ะผมว่าข้างหลังใส่สัมภาระไม่พอหรอก เพราะว่าคนส่วนใหญ่
ก็นั่งเต็มหกอะเนาะ
ใช่ เพราะว่ากระเป๋าหกใบไม่น่าพอ
ครับ
นะครับอืมแต่นี่เราสี่คนเราก็ยัดๆได้ แล้วเบาะหลังมีน้องนั่งจริงๆเลยตัวใหญ่ด้วยนะครับร้อยแปดสิบนั่งได้นะครับ และใจกล้ามากที่นั่งลงเขาเนี่ยนั่งทางโค้งด้วยเนี่ยนะ
แล้วก็ ใช่
เออนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถผมว่ารถคันหนึ่งแหละที่นั่งแถวสามได้จริงนะครับ ยิ่งถ้าวิ่งทางเรียบนี่หมดปัญหาเลย อันนี้เรามาลองกันบนโค้งบนเขาด้วยนะครับ
ขึ้นเขาลงเขาดูทั้งอัตราเร่งดูทั้งสมรรถนะ
ใช่ อ่า
handling พวงมาลัยนะครับดี
แต่ก็มีจุดผมว่ามีจุดหนึ่งนะในคันนี้ทุกอย่างดีหมดยกเว้นเรื่องเนี้ยเรื่องอัตราความสิ้นเปลืองที่
อ่า
อาจจะต้องรับกันได้หน่อยเพราะว่าเป็นรถขนาดใหญ่ เครื่องยนต์ตัวใหญ่กำลังเยอะนะครับ ก็
ก็จะอยู่ที่เลขตัวเดียวซะส่วนใหญ่
ใช่ป้วนเปี้ยนอยู่แถวตัวเดียวยกเว้นทางนิ่งๆนะ
แปดเก้า ใช่ครับ
นิ่งๆทางเรียบๆเนี่ย ผมทำได้สิบกว่าแต่ถ้าวิ่งอย่างเงี้ยบนเขาโค้งๆเนี่ย
อืม แน่นอน เจ็ดแปดเก้า
อ่าเจ็ดแปดเก้าไม่เกินสิบแน่นอนครับ
อืม ประมาณนั้น
ก็ แต่ว่าเราไปกันได้หลายคนนะครับ
แล้วก็เอางี้ที่สิ่งที่แบบพี่วิทิตคิดว่ามันยังขาดอยู่ดีกว่าอ่าพี่ทิตพี่วิทิตคิดว่ามันมีอะไรยังขาดอยู่บ้าง
เยอะ อืม สิ่งที่ขาดอยู่เหรอ
อ่าตอนนี้จริงๆมันเกือบครบแล้วนะ
อืม
ผมว่านะ
เท่าที่ดูนะ ผมว่าเรื่องสำหรับพี่นะ
อ่า
พี่ว่าเรื่องเรื่องเรื่องระบบระบบความบันเทิง
อ่า
เครื่องเสียงมาดีแล้วแต่รถแนวนี้อยากได้จอ
ถูก ใช่
เผื่อเด็กๆด้านหลัง หรือผู้ใหญ่ด้านหลังผู้โดยสารหลัง
คือเนี่ยแหละจอจอเขายังไม่เปลี่ยนเป็นแบบ
ใช่
ตัวมาตรสามนะไอตัว
ใช่
Center Display ตรงเนี้ย
ควร ถ้าถามว่าอยากได้อะไรนะลดราคาระดับนี้ แล้วท็อปสุดอย่างนี้คือจอนี้ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีจอเพดาน
จอ เป็น wide screen หน่อย
อ่าให้ให้ข้างหลังได้มีอะไรดูดูอะไรไปอะไรเงี้ย ผมว่านะโอเคนะ แล้วก็แถว
แอร์แถวสาม
ใช่แอร์แอร์เนี่ยสำคัญเลยใช่
แอร์แถวสาม
เพราะว่าถ้าเราร้อนจริงๆอาจจะ เพราะว่าบ้านเรานี่เวลาร้อนร้อนมากนะครับ
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้ระบบเตือนรถคันหน้าออกตัวผมก็อยากให้มีหน่อยเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่ น่าจะมีสัญญาณเตือนหรือเป็นโลโก้ติดนะแล้วก็มีคำขึ้นมาตรงหน้าจอหน่อยก็ดี
ใช่เพราะว่ามาดีแล้วแหละไอ้ตัว
อืม
เอ็ม อาร์ ซี ซี เขาตัวเนี้ยเขามาแบบถึงหยุดนิ่ง
ครับ ใช่
จอดจอดทิ้งไว้ยาวได้ละไม่ต้องแบบสามวิอย่าเบรกอะไรไม่ต้องละแต่ว่า
ใช่ เพราะ
ถ้าเราเผลอเงี้ยมันไม่บอกเราว่าคันหน้าเคลื่อนตัวเนาะ
ใช่ใช่เพราะเวลาจอดแล้วเราก็จะยาวแล้วไง
ใช่ใช่
เราจะคิดว่ารถยังจอดพอมันเคลื่อนบางทีมันก็จะอาจจะอาจจะ
เราก็อาจจะไม่รู้อาจจะโดนคันหลังบีบแตรได้
ใช่พลั้งเผลออะไรไป ใช่ครับก็ก็จะเป็น
นะครับก็สิ่งที่อยากให้เพิ่ม
option ที่เพิ่มขึ้นมา
ใช่นอกนั้นก็ผมว่าสวยงามลงตัว
ครับ
หมดแล้วล่ะ
อ่าตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่วัดช้างให้นะครับซึ่งเป็นสถานที่เป็นวัดที่หลายๆคนโดยเฉพาะผมอยากไปมากนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดช้างให้ครับ
นะครับ ใช่ ใช่ ได้เลยไปเจอกันครับ
และมากันถึงที่จุดหมายสุดท้ายนะครับที่ผมจะพลาดไม่ได้นะครับก็คือการแวะ นมัสการหลวงปู่ทวดนะครับที่วัดช้างให้นะครับซึ่งวัดแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอโคกโพนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่สร้างมาแล้วกว่าสามร้อยปีนะครับ หลังจากเราเสร็จจากการไหว้พระขอพรนะครับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดแล้วนะครับเราจึงเดินทางกลับไปยังหาดใหญ่นะครับเพื่อคืนรถนะครับและเดินทางกลับกรุงเทพครับ และสุดท้ายนี้ครับขอฝากช่อง YouTube Channel ของ AutoThailand นะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเราจะหาข้อมูลดีๆนะครับมานำเสนอกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ